แมวอยู่บ้านนอก ยายนึ่งฟักทองขยำใส่ข้าวเหนียวให้กิน มักหลายซั้น แมวเพิ่นมักกินข้าวเหนียว บัดแมวป้าเลี้ยงหั้นนะบ่กินเดะ ข้าวเหนี เอ๊ย ฟักทอง ข้าวโพดจั่งซี้นะ บ่มีสิกินดอก ข้าวเม็ดเดียวมันก็บ่แตะ ยายอยู่บ้านนอกเลี้ยงแมว กินมังสวิรัติ <laughs>
นุ่มนิ่ม นุ่มนิ่มแซ่บบ่อืมอร่อยไหมอร่อยไหมนุ่มนิ่มเอาเร็วเออกินเยอะกว่าไอ้ทองแดงเว้ยหนูอ่ะ
กินฟักทองนึ่ง พอแต่รู้ว่านึ่งฟักทองเนาะ ไปร้องขอกิน
ฮะ
เป็นนำคนเลี้ยงเนาะ บ่ได้
อิ่มแล้วอ๋อ
<laughs> สงสัยอิ่มแล้วล่ะ น่ะ อิ่มแล้วหนีแล้ว